นี่ฮาวชินเจ้าสบายดี Hello everyone and welcome to ตุ๊กตาสาวน้อยไทยลาว สวัสดีค่ะทุกคน
ลืมน้ำ
เออเลยแค่แบบน้ำวันนี้นะคะไม่มีเรียนค่ะ แต่ว่าห้องสมุดเปิดไหมไม่เปิดไม่รู้พรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้จะพากันไป หาใช้ไวไฟฟรีเพราะว่าไปหานั่งห้องแอร์ เพราะว่าหอมันร้อนมาก เปิดพัดลมก็ตายแน่มันไม่ค่อยอยู่ค่ะ ก็เลยจะเดินไปที่ นู่น เพราะว่าจะไปใช้ไวไฟฟรีแล้วก็จะไปทำการบ้านอะไรต่างๆด้วยนะคะ ทั้งการบ้านของภาษาอังกฤษ and Chinese language แล้วบอกกันเลยว่าเป็นอย่างที่แบบ อากาศเรารู้ไหมใครเป็นคนสอนภาษาจีน รู้ไหม
เฮ้ย
อาเฟยพี่อาเฟยเก่งภาษาจีนก็เลยสอนภาษาจีนแล้วการบ้านเยอะมาก เพราะว่าจะทำให้เรามีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น ไม่ผิดกันกับพี่ปูนะคะ วันนี้คนไม่เยอะหรอกเพราะว่าคนเขากลับวัดหรือว่ากลับ บ้านกันหมด
แต่ว่ามีคนมาเรียน
แต่ว่ามีของ เกียรติบัตรที่เต็งเคยถ่ายคลิปของ คณะเราในวันนั้นนะคะ ไป โอ้โห เลิศมาก
จึงเหรอ
จึ้งมากไหนๆดูดิคุณอะโอ้โห
นึกว่าเอาลบวะ
ไม่เป็นไร เธอเลยไอ
กัน อันนี้เอาไปให้นะ แต่งตัวน่ารักน่ารัก
เขาเป็นสายน่ารักอันนี้เอาขวดน้ำไปให้อันไว้ข้างล่าง เพราะว่าเพื่อนสามารถเอาไปขายต่อได้เขาก็เลยเอาไปให้เพื่อนให้เพื่อนเอาไปขายเพื่อนจะได้เงินเนาะไอ้ปูเนาะ เขาจะเอาไปทิมขยะมันก็เสียดาย เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปขายได้เงินนำในเมืองไทยดีเนาะกระดาษก็ขายได้เลยไอ้ปูเนาะ
แม่นบ้านเฮากับขายคือกันแต่ว่าแค่บ้านเฮาบ่
แถวบ้านเขาเขาบ่ฮับซื้อแต่ว่าอยู่ในเมืองเขาก็ฮับเด้
แค่บ้านได้หักอยู่
แม่นบ่
แต่ว่าเขาแบบบ่ได้
บ้านเฮาเขาบ่ เขาบ่นิยมเก็บ เอาวางไว้นี่บ่
โอ้ยมันมีอะไร
หึ
มันมีอะไรอยู่ ยังไง
อุ้ยอันนี้มองนี่คือแตก มองนี่เป็นมองปันพา
นี่
เรียบร้อย อ่ะอย่างดัง
ไปไป
ไป let's go.
Let's go together.
โอเค เราไป <gasps> อุ้ยลืมฮิซิปโซงว่าอยู่เป็นคนคือแนม
ฮ้อนฮ้อน
ฮอนว่าอยู่คนคือแนมย้อนอย่างหัวบ่ ลืมฮิตฮิปซีโซ
เป็นงามเลย
ว่ามันงามด้วยเขาเบิ่ง ลืมฮิปซีโซ
ออกมาจากห้องเลยความมั่นใจ
สิบ
เดี๋ยวไปหายังอยู่ห้องหากินเนาะไปกินในห้องใช่ไหม เพราะว่า มียังกิน
บ่ยากนะบ่ค่อยมากิน
เออนะเดี๋ยวจะไปหาขวบ
อ๋อให้ปูไปหาเพราะว่า สไลด์ของเต่งหัน บ่ค่อยมากินจริงๆตอกๆได้ แต่ว่าคันได้กินยังละกินไล่ไปเลยทีเดียวนะ เป็นคนประมาณนี้ แต่ก็มักกินนมหลายกว่า
แบบว่านั่ง
ถ่ายรูปบอกอุ้ยงาม
นั่งไปนั่งมา เจอแดดมากว่าเห็นอย่างยัง
แต่มันงามได้พอไปเบิ่งแสงนะ
อุ้ยเมื่อกี้พูดผิดไปพูดผิดไป
<laughs> เราจะว่าอะไรเราจะว่าลาวฮะ
เมื่อกี้เบ้าผิดไปไม่ใช่พูดผิด
เธอจะว่าไทยหรือเธอจะว่าลาวน้องปู
เออสกบอกไทยปนลาวนี่แหละมาอยู่ไทยเป็นจำนวนมากเบ้าลาวบ่ได้เด้อ
คนอยู่ไทยเป็นจำนวนมากเว้าลาวบ่ได้ เว้าลาวไม่ค่อยได้นะคะ
I can't speak ลาว
Speak Lao. Are you sure? ว้าว
สถาน
น้องเต่งมักเกิดแบบนี้ได้แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ใส่แล้วย่างบ่เป็น
โอ้
เสื้อบอกเขาใส่ไปดอกเขาบ่ได้ย่างคือคนปกติได้ย่างเดี๋ยวนี้
ยังจังเลย
แท้
ชนเกิบฉันสิมันเมื่อไหร่บังดูหิน
เออย่างดูหิน คือใส่เหยาะเวลาไปงานดองบ่ละใส่เกิบย่องนี่นะบอกกันเลยว่า จังซี่แหละ
ใส่เพิ่มความสูง
เออปูใส่ผม
เออหายังกินเนาะ
บ่ฮู้เดี๋ยวให้ปูเบิ่ง
กินยังวะ
Welcome เลิศมากต่อช่อง
ได้นอนคนเดียวแล้วจ้า
คนคือนางฟ้าวันนี้
คือนางฟ้า นางฟ้าตกกระป๋องอ่ะ
คนคือนางฟ้าป้าแดดเร็ว ที่นี่คือแดดในเมืองไทย
แบบเมื่อไทยก็แบบ
เธอรู้สึกยังไงแดดในเมืองไทยเป็นยังไงสัมภาษณ์จากใจจริงแดดในเมืองไทยเป็นเยี่ยงไร
หอนมาก บ้าน
ถามว่าเตียงสูงบอกอะ
เห็นไหมอันนี้โล่งโจ้งเลย
ประมาณ 100 กว่าๆร้อย100 กว่าๆ160 60 64ขึ้นแต่บ่แน่ใจว่าประมาณใด
โล่งโจ้งโจ้งโอ้ยอันนี้ฉันสวยเหมือน
เฮ้ยมุมนี้งามแหงมะ ไปเฮ้ยสวยคนอะไรไม่รู้สวยทั้งสองคนเลยน้องไม่น่าอยู่ด้วยกันได้
โอ้ สภาพ อุ้ยจะกระนาหักมาก
เออตะมูตะมีมากวันนี้
ไม่น่าไลฟ์สด FC บอกว่าอุ้ยน่ารักเออ
เออ
ไม่สิบอกเลย ความง่ายมันมีให้หนึ่ง
ความงามให้หนึ่ง
ความมัน99.999
คัด1%คือบ่เต็มแม่นบ่
แมน อุ้ยแต่มันน่ารักอะคนเลี้ยงว่าเกิดมาน่ารักขนาดนะ
ท้อแท้มากกับการ
ทำ FC ก็ได้ปูน่าน่ารักบอ
FC พี่ปูน่ารักไหม
ปูน่าน่ารักบอ โอ้
ได้สิจะตอบจังไหนครับก่อน
เอาคำตอบล็อกมงอยู่แล้วเออคำตอบล็อกมง
คำตอบ คำตอบคำตอบไว้ใต้เมนเด้อใครว่าไอ้ปูนะคะคอมเมนต์เด้อใต้ปอกไงเด้อ
เออใครมาตุ๊กตาสวยคอมเมนต์
ใครว่าไอ้ปูนะคะ
ใครมาตุ๊กตาสวยคอมเมนต์หนึ่งเออใครมาปูน่านะฮักกับคอมเมนต์
มีการคอมเมนต์
คำตอบมันนอกเมืองไว้นะไงแบบว่าเออมีมันสวยกับหนาหักแล้วมันไม่มีคนกับคำกงกันขาม สวยน่ารัก
จ้า
กูหน้าน่ารัก
จ้า
กูตาสวย
อันนี้เดี๋ยวพากันแยกย้ายเพราะไอ้ปูจะขึ้นไปห้องสมุดเนี่ยบ่
เออ
ห้องสมุดหอเน็ตมัน พี่เขาต้องอยู่
นี่ห้องสมุดเนี่ยตีได้เหมือน
เมื่อนี้บ่มีคนบ่ฮู้
แม่แล้วมันมีคน นี่คือรถอะไรไปที่ขึ้นไป สิครับเอง
ตาขึ้นรถบ่
แม่
ใส่รถไอ้ปู
นี่ไง
บ่ไปคันนี้ติคันพูติ ไอ้ปู คันแก้ไหมบ่
เออวันห้ารถเอิญรถอีแตนนะ อุ้ย
อุ้ยเธอเลิศมาก
มาแล้วว่ะ
มิสแกน
ราว
จำปาสัก
ไม่ใส่ส่งของประกวด
มึงอะไรสักคำประกวดเพราะว่าตรงฮอตั้งแต่ตอนไปสมัครแล้ว
โมแมน ตกหลอมเดินเข้ามาย่างไปประกวดเด้ตกหลอม
ขนาดใส่กับยองยางนี่บอกกันเลยว่าบัวรอด ตีลังกาแฮะ
เพิ่งเคยใช้มันกับปกติเออ
บา 5 บาท 10 บาทแต่ว่าไว้ที่
อุ้ยมองนี่สวยเมื่อกี้
นี่บอ
เออข้างยางมาเมื่อกี้นี่สวยแห้ง
นี่นะ
เออ เอ้ยเสือ
โอ้ไปเถอะ
มันกัน
ขอร้องแดดมันร้อน
มีสำนีเหรอจ้า
บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวขอตัวพากันแยกย้ายก่อนไหมนะ
ชีวิตก็สำนีแหละบ๊ายบายเด้อจ้าคนสวยลาก่อน
บ๊ายบาย
ผู้ได้กินข้าวมาเสียบก็มาเบิ่งไหนเด้อแบบ
เฮ็ดได้ปูแล้วกินข้าวแซ่บเลย
แม่
บ๊ายบาย
คนสวย บ๊ายบาย ไปหา
นี่นะคะทุกคนเมื่อวานนี้นะคะลุงเตงก็ได้ไป เล่นๆกับพี่ปูนะคะได้ไป ลุงเตงก็ได้ถ่ายทำคลิปแล้วก็ได้อัพคลิปแล้วก็ได้ทำการบ้านแล้วพี่ปูเองก็ได้ไปห้องสมุดทุกคนก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเองนะคะในวันหยุดของพวกหนูค่ะก็ใกล้จะสอบแล้วนะคะฝากพี่ FC นะคะเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาแล้วก็พี่ปูนานะคะในการสอบใน กลางภาคด้วยนะคะแล้วน้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้นะคะฝากพี่ๆ FC ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูน้องตุ๊กตาด้วยนะคะเดี๋ยวน้องเตงขอตัวลาไปก่อนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อนะคะกดติดตามคอมเมนต์ในใต้คลิปน้องตุ๊กตาในเด้อบ๊ายบาย